ท่านที่ลัคนาราศีกรกฎดวงชะตาประจำครึ่งปีหลังของปี 2568 โชติช่วงชัชวาลเจิดจรัสมีมุมที่จะประสบความสำเร็จขยับขับเคลื่อนคิดออกบอกถูกจะมีโอกาสจังหวะของดวงชะตารุ่งโรจน์และโดดเด่นจาก 2 ตุลาคมเป็นต้นไปฟันธง ช่วงนี้ก็ต้องอยู่ให้เป็นเย็นให้พอรอให้ได้จังหวะนี้ไม่ใช่ของเราไม่เป็นไรมันต้องมีสักวันหนึ่งแหละหน้าเป็นของเรา เพราะฉะนั้นบอกกล่าวให้รู้เอาไว้ว่าหลังจาก2ตุลาคมประสบความสำเร็จแน่แต่ถ้าเกิดก่อน2ตุลาคมมีอะไรพอที่จะเป็นความหวังได้ไหมคะได้ไหมครับอาจารย์มีคือถ้าคิดวิเคราะห์นับตั้งแต่วันที่13พฤษภาจนถึง1ตุลาเนี่ยดาวพฤหัสบดีจรเป็นวินาศราศีกรกฎจึงรู้สึกว่ารอบตัวเราช่างอีลุงตุงนางและวุ่นวายใช่ไหมตอบหน่อยสิ ไม่เป็นดังใจปรารถนา นะ มันเกิดอาการที่เรียกว่า เรือหายเรือหายนี่ก็เรือหายนี่ก็สั่งมันสั่งขี้มูกนี่ก็ทำอะไรโง่ๆนี่ก็ทำอะไรผิดพลาดแม้เกิดขึ้นราศีกรกฎจะเจอสิ่งเหล่านี้เจอปัญหารอบตัวสารพันใช่ไหมแต่หลังจาก2ตุลาคมจะดีแต่ถ้าดูจากในบริบทของดวงดาวเนี่ยจะเห็นได้ว่าขณะนี้ดาวเสาร์ไปกดทับไว้ในเรือนสุภะหลังวันที่13กรกฎาคมดาวเสาร์จะพักองศามันจะลดแรงกดทับแล้วพอหลังจากวันที่23สิงหาดาวเสาร์ซึ่งเป็นโทษทุกข์อุปสรรคจะย้อนจากเรือนสุภะมาสู่เรือนมรณะปัญหาก็คลายสิหลัง23สิงหาเพราะฉะนั้นระหว่างนี้เป็นช่วงรอยต่อที่ชาวราศีกรกฎจะต้องอดทนและประเด็นสำคัญคืองี้ดาวดวงอื่นที่ขับเคลื่อนแสดงถึงความเป็นไป ให้งานนั้นรุ่งโรจน์และโดดเด่นแบบเครื่องติดอ่ะต้อง27กรกฎาคมทำไมก็ดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนภพกัมมะดูจากในภาพประกอบเห็นไหมลัคนาอยู่กรกฎกัมมะกอไก่หกาศมอมะมอมะสากัมมะ อยู่ราศีเมษเป็นดาวอังคารเป็นเรือนกัมมะ ผูกดวงไงเพราะฉะนั้นดาวอังคารที่ว่าเนี่ยจรเข้าราศีกันเป็นมหาจักรหลัง27กรกฎาคมเป็นต้นไปจนถึงวันที่11กันยามหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุบันฟันโฉงเฉงช่างผาดโผนนักหนาหน้ายำเกงยศความสำเร็จต่างๆยิ่งเพลงจึงมีให้ดีใจเพราะฉะนั้นระหว่างนี้ก็สู้ไปได้ก็เหนื่อยบางทีไม่รู้ว่าสู้อยู่กับอะไรสู้กับสิ่งที่ไม่รู้มันเลยอีลุงตุงนางไปหมดเดี๋ยวหลังจากวันที่23สิงหาก็เบาลงไปหลังจากวันที่27กรกฎาคมก็สนุกสนานในทางดีนะแล้วหลังจากวันที่12กันยายนดาวอังคารซึ่งดาวการงานจะโคจรเข้าราศีตุลแต่เป็นอัมพุเกณฑ์ได้องค์เกณฑ์จะเข้าลงตัวลงล็อกในเดือนกันยาในสรรพสิ่งทุกสถานในเรื่องการงานและชีวิตแล้วพอปลายเดือนกันยาเข้าเดือนตุลาเนี่ยดาวการงานจะโคจรเป็นเกษตราธิบดีคืองานดีแต่บริวารมีปัญหาก็ไปจัดการเรื่องบริวารเนี่ยต้องจัดการเอาออกรับเข้า ตามจิกตามจี้ตั้งกฎระเบียบให้รายงานคือการจัดการกับคนมีปัญหาเนี่ยมันจะต้องให้รายงานถี่ยิบเพื่อการตรวจสอบเพื่อการกำกับดูแลเพราะนั้นองค์ประกอบจากนี้จนถึงปลายปีจะดีกว่าที่ผ่านมาเพราะถ้าผ่านมาคุณทนได้คุณเจอแล้วคุณอยู่ได้อะในเรื่องงานคุณไม่ต้องกลัวแล้วจากนี้ไปได้เรื่องการเงินสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎจะเห็นได้ชัดว่าดาวพฤหัสบดีจะโคจรเข้ามาทับดวงชะตาในวันที่2ตุลาแต่ดาวการเงินเนี่ยจะโคจร เข้าเรือนการเงินเป็นเกษตราธิบดีหลัง17สิงหาก็แปลไม่ต้องรอตุลา สภาพคล่องทางการเงินโอกาสในทางการเงิน ความมั่นคงทางการเงินจะปรากฏและโดดเด่นได้โอกาสที่จะได้เงินมาและมีโอกาสที่จะมีความสบายใจบ้างเรื่องการเงินตั้งแต่วันที่17สิงหาคมปีนี้เป็นต้นไปเรื่องการเงินก็จะลงล็อกแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้ที่คุณเจอสภาพเนี่ยมันเหมือนกับอีลุงตุงนางเละเทะวุ่นวายค่อยๆตั้งสติก็ผ่านมันมาได้ตั้งเยอะแล้วแล้วก็บริหารและจัดการบางทีเนี่ยจะพูดให้ฟังนะในบางเรื่องเนี่ยเราจะมีปัญหาเพราะเราทำอะไรกันแบบโง่ๆในเรื่องเรื่องหนึ่งเนี่ยผู้รู้เนี่ยมันมีหลายคนเอาผู้รู้เนี่ยมาปรึกษาและเอาผู้ทำงานมารับฟังจากผู้รู้ เพราะในรายละเอียดเนี่ยเรามีสิทธิ์เลือกที่จะทำอันนั้นอันนี้อันนู้นเอาตัวช่วยมาเสริมถ้าตราบใดที่ได้โอกาสในตัวช่วยเราจะได้หยุดทำในบางเรื่องที่มันโง่ เพราะเราจะเหนื่อยเราเดินทางอ่ะ ถ้าเราไม่มีแผนที่อ่ะสเปะสปะโคตรเหนื่อยเลย เหนื่อยตรงที่ยิ่งหลงทางนะโอ้โหคุณจะหลงอะไรมันมีปัญหาทั้งนั้นแหละตอนนี้ดาวพฤหัสบดีเป็นวินาศแต่ไม่ใช่แปลว่าอยู่ในภาวะจำยอมทีนี้เรื่องความรักดาวความรักหรือครอบครัวเนี่ยถอยหลังแปลว่าคู่ครองคนรักอาจจะป่วยเจ็บสุขภาพย่ำแย่ชวนกันดูแลสุขภาพ check up ร่างกายออกกำลังกายดูแลเรื่องอาหารการกินซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นเรื่องของความรักเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมันจะมีแต่การคิดร่วมก่อสร้างงานใหญ่ กับคนรักหรือหุ้นส่วนหลังวันที่ 23 สิงหาไปแล้วมันมีเวลาของโอกาสที่จะต้อง contact กับผู้ทำงานแล้วเป็นงานใหญ่เพราะเสาร์มันเจอราหูในมุมมรณะไม่ใช่มุมเสียนะเป็นมุมที่จะก่อเกิดมีเป็นอะไรในสิ่งที่ไม่เคยมีเคยเป็นแล้วมันก็จะไปส่งผลดีต่อยาวๆไกลๆต่อมาเรื่องราศีกรกฎเนี่ยถ้าดูไปจนถึงปลายปีเนี่ยจะเห็นได้ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่ององค์รวมของความรักธุรกรรมธุรกิจต่างๆดีกว่าที่ผ่านมาหลายปีและต้นปีที่ผ่านมาแน่นอนขอให้ชาวราศีกรกฎมีความหวังและกำลังใจนะครับผมเชื่อมั่นว่าดาวพฤหัสบดีที่โคจรมาทับดวงชะตาเนี่ยในห่วงแรกคือวันที่2ตุลาปีนี้จนถึงวันที่22เดือนธันวาคมเนี่ยมันเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับเพราะผมไม่รู้แค่นี้ผมรู้ด้วยว่าดาวพฤหัสบดีจะโคจรทับราศีกรกฎเนี่ย3ช่วงฟังและจดนะครับเอากระดาษเตรียมจด2ตุลาปี68ถึง23ธันวาปี68จังหวัดที่1จังหวัดที่2 31พฤษภาปี69จนถึง20ตุลาปี69จังหวัดที่3 9กุมภาปี2570จนถึง23มิถุนา 2570 ดาวพฤหัสบดีโคจรเวียนทับเวียนทับกับชาวราศีกรกฎ3รอบมันบอกอะไรโอกาสในบุญที่มีพระคุณที่ได้สร้างและสั่งสมจะมาแสดงผลอย่างยิ่งใหญ่เป็นปรมาณูและโดดเด่นชัดเจนต่อเนื่อง3จังหวะเลยนะจึงหวังใจได้ว่าชาวราศีกรกฎที่เป็นคนกตัญญูต่อบิดามารดาสร้างบุญกุศลดุจสายลมและหายลมหายใจเป็นจะเป็นมงคลคุณมาเกิดปรากฏกับคุณให้เกิดความสำเร็จในทางโลกตามที่คุณพึงปรารถนาถ้าคนที่เกิดราศีกรกฎ คิดจะปฏิบัติธรรมภาวนาคุณก็จะไปเจอพ่อแม่ครูบาอาจารย์ดีๆสามารถปฏิบัติในบาทวิถีให้สามารถพัฒนากรรมฐานไปได้ยาวไกลเห็นไหมมันดีทั้งนั้นแหละจากนี้ไอ้คนที่ไม่ดีต้องพิจารณาตัวเองเลยนะ เราขาดอะไรขาดกตัญญูขาดบุญนะขาดภาวนาขาดอะไรล่ะเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีไงมันเป็นเหตุปัจจัยเอาละแล้วราศีกรกฎต้องมีอะไรต้องใช้อะไร ราศีกรกฎเป็นราศีแม่ธาตุน้ำอันแรกคุณต้องหาน้ำดื่มที่มีคุณภาพน้ำดื่มที่สะอาดผมแนะนำน้ำด่างเวลานี้เขานิยมน้ำด่างที่จะเป็นประโยชน์คุณไปหาเลยน้ำด่างมาดื่มไปหาที่เซเว่นอีเลฟเว่นก็ได้หรือจะไปหาน้ำด่างที่เป็นเครื่องมืออุปกรณ์ในการทำอันดับหนึ่งของประเทศไทยที่มีคุณภาพที่ดี Live Healthy เขามีเครื่องทำน้ำด่างเครื่องเล็กเครื่องใหญ่เครื่องกลางติดต่อไปที่เบอร์โทรศัพท์และสแกน QR Code ด้านล่างครับต่อมาน้ำมนต์ที่ใช้ผสมน้ำอาบตัวต้องนึกถึง น้ำอบคันธมาศผสม น้ำมนต์นับพันพันพิธีและน้ำจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ทั่วประเทศมาผสมน้ำอาบตัวทุกวันอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันเสร็จเอาขันเปิดน้ำจากก๊อกใส่ผสมน้ำอบไปสัก 2-3 หยดอธิษฐานอาบตัวล้างหน้า ผ่องใสมีบุญราศีครับ